สวัสดีครับ พบกับแมทชิ่งแวนการ์ดโอเวอร์เทสหรือแวนดีตบมือแล้วโอ้โห เฮ้ย
มาดึกจังนะ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยของใหม่ออกเฮ้ยของใหม่ออกเฮ้ยก็ต้องชิง
<laughs>
เดี๋ยวก่อนคนนี้ก่อน
ดีครับดีครับปอครับ
มันก็ชิงทุกสายเลย สวัสดีครับปอครับปอครับเล่น
บาเตียนครับ
บัตเตียนนะครับ บัตเตียน
อืม
หลุดมาได้ไงอ่ะหลุดมาได้ไง
เจอ ฮะ เฮ้ยบัตเตียนเก่ง
เฮ้ยเก่งสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ ย สวัสดีครับเปเป้
มาแล้ว เอาเซรั่มมาครับ
อืม
เลยเซราฟเทาสายคุก
อวด
เนี่ย
ฆ่าฉันฆ่าฉัน
เจอกับ บาเตียนครับเหลืองกับเทา โอ้ตรงนี้พี่ก็หรือยังเนี่ยถามหน่อย
เอ้า
เติมแล้วครับไม่พลาด
เกซี
อืม
อยู่แล้ว
เดี๋ยวซีทั้งคู่
เกซีใส่10 ตัว
ใช่ครับ
ก็เกินไป
ใส่ได้เกินไป มันออกคนมากเลย
โหดจริง
อ้าว มาลุยกันเลยดีกว่า
เอาไป
ต่อก่อนเดี๋ยว
ไป
ค้อนได้เริ่มก่อน
เฮ้ยเจ๋งนั่นเหรอเรา
อืม
บอกได้ใส่8ใบได้ผมก็ใส่8ใบ
อะไรอะเกเซียเหรอ
เกสี่อ่ะใช่ มี10ก็ใส่10อ่ะใส่10ใบอ่ะ
ใครเริ่มก่อนอ่ะ
ต่อ
เอาตายตายเริ่มก่อนคุณตาแล้วเนี่ย
จั่วไงต้องตั้งใจว่า
อันตราย
เออ
เปลี่ยนสองครับ
เปลี่ยนสาม
ขายของก่อนไหม
อืม
ก็ใช้เลยใช้เลย
ขายของขายของกัน
อุ้ยอุ้ย แม่ของดี
ของดี
เมื่อไหร่จะทำรุ่นต่อไปครับ
จริงครับ
รุ่นต่อไปเรากำลังมา
ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่
รุ่นต่อไปอะไรอ่ะ
กำลังมา
กำลังอยู่ในระหว่างการผลิต
อีบอยกำลังหลักเฮ้ยเรากำลังแกะสลักอยู่
รุ่นต่อไปนี่มีอะไรบ้างรุ่นต่อไปมีอะไรบ้าง
มีบวกคิบวก
นี่
บ้า
ได
บวกโอเวอร์
เอารอเลยรอเลย
บวกโอเวอร์
ลบได
หืม
ลบไดก็มี
ไม่เหมาะเหมาะเหมาะ
มีลบคีย์ไหม
มีเราแล้วไป
ฮะ
มีลบคีย์ไหม
โอเคมี
เด็กอะไรอะ เด็กอะไรโลเคีย
ฮะ
ปลาอะไรคู่สู้ไง
คิวเกียร์สามแล้วปลาคิวเกียร์สามแล้วโลเคีย
ไปอยู่กันหลังเลย
ปลาคือกระสามปลาอะไรคู่สู้ลบคีแล้วจ้าบ
เออ
โอเค
ขายของขายของขายของไหม ของเรามีขายอยู่นะ
อืม
ตอนนี้เลย
เอาเลยเลย
เอาเลย
ต้องแฮกแล้ว
ดอ
ความอ่อนแอก็คือบาปครับ
ครับ จบครับ
ฮะ
ใครพิมพ์มาไม่รู้
เขาก็คือว่าใครพิมพ์มา
เริ่มจัว
อ่อนแอคือบาป
เฮ้ย เดี๋ยว
พิมพ์แบบนี้ไอ้ต้นกล้า
นั่น
เดาได้ไม่ยากหรือเปล่านะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อืม
PLA
ทิ้งบอบใหม่
PLA
อ่ะใส่คุกก่อน
ไม่ใช่มั้ง
พลา
พาพี่โก
ซาอะไรนะ
พลรถ
ไม่ใช่
เมลี
ไม่ใช่ฉัน
อุ้ย
นี่เราส่งนี่ดีกว่าอ่านดิ
อะไร
พาซิเบิล
อะไร
Possible
ปลายสี
อ๋อ
อภิวัต
อ่า
สี่ภัย
นะ
ฮะ
อะไรนะ
อ้าวแปด
ฝั่งไหนก็คือบาปมากรู้ต่อ
อะไร อืม
อ่ะ
เฮ้ย ของเบอร์มาแล้วนะ
จากบอกว่า
ว่า
แสบตาจริงเลยเพราะใส่ซีพีเนี่ย
เริ่มหลังจัวหนึ่ง
แสบตรงแสบตา
เด็ก
ขับรถโดนแดดทุกวันบอกแสบตา
อ๋อ
แค่นี้บอกแสบตา
เซตออเดอร์
ไม่น่าเชื่อ
สามสาม
ดีแล้วแสบตาไปเอ้
โอ้ย
อะไรนะอะไร
ยเดี๋ยวนะอะไร
ถือว่าอะไร
เดี๋ยวเมื่อกี้
แวบ
ถือว่าอะไร
โอ้ย
อะไรแวบๆ
เลย
ถือว่าอะไร
สับเก่งมาก
ๆ
สวยเลยสวยโลน
เราเวลาเป้ก็เป็นอย่างนี้แหละถือว่าสับเก่งเหมือนกัน
สวยโลนสวยโลน
ตีเลยตีเลย
เช็คมาครับ
เช็ค
โอเวอร์อีกใบหนึ่ง
คิ
ไม่มี
สงสัยต้องเปลี่ยนอาร์ตเป็นผู้หญิง
ไป อุ้ย
พลาดเลย
นะอันนี้
ดอ
มันอาจจะไม่เข้าโซนะ
รอเอล่าครับรอเอล่า
รอเอล่านะ
กุมภามีนาเลย
ทิ้งคิ
อุ้ย
เคาน์เตอร์บาร์ เอ้ยคอก่อนแท็บเคาน์เตอร์บาร์ รีถ่าย บัตเตอร์ดาร์ก2ได
อือฮึ
อุ้ย
2 ได12,000ไดครับ
เฮ้ย
โคตรเท่
เอาเลย
ขี้
ฟอนต์ คิออเวน
โอ้โห
โอ้ยได้เก่งซะด้วยสองแดม
อุ้ย
ขี้พาแวน
แต่ตัดโอเวอร์เขาไม่ว่าได้
ไม่มี
บ่มใส่หน้าเลย
อะไรไหม
ผ่านครับ
โอเคจัว
บอกไว้ก่อนนะครับ
ว่า
ตอนนี้เมตาของ
ว่า
แวนดีนะครับเริ่มก่อน
อ่า
ทิ้ง
โอกาสชนะสูง
อืม
มือหนึ่งไปเขา
จริงครับเพราะเราได้เล่นเกม4ก่อน
ผมเลือกใช่ไหม
เขาซัดเลย
ใช่แล้ว
ใช่ถูกต้อง
ผมให้
จริงพี่
โอเค
ฟอร์ซัส
ไปเลยตี
เช็คมาครับ
เช็ค
ขี้
ขี้ออแวน
นั่นไง
คิเอาไว้
<coughs>
จีจี
เออ
ผ่านเลย
ดอ
ไม่ไรครับ แล้วก็เอาไออีโกซีเข้าโซ
ทิ้งคิ
ออกมาเกสิบ
ได้บาเตียน
<laughs> อนาคต
เดี๋ยวเดี๋ยวไกลนั่นมันอีกไกล
0-10เลย
มาแล้ว
1-0
บาสเตียน
คอไม่ใช่เทค
โอเค
คอไม่ใช่เทค
โซบัสหนึ่งขอฟอร์ซัสคืน
อืม
ขอคืน
อ่าฮะขอคืนนะ
ขอคืนขอ
แบทเทิลครับ
โอเค
คืน
20ครับ
ใช่
20
ใช่ออนตีบวก5,000
บวก5,000บวก5,000ไปแล้วแถวหน้าบวก2,000
ถ้าเห็นเกสามสามใบ
เอ้ย35สิ
ใช่ลงมันเองด้วยไงรวมตัวมันด้วย
อะไรอ่ะ
อืม
แป๊บหนึ่ง
อะไรเอ่ย
ดู
อ๋อยูนิต3ครบ
โอเค
อืม
นี่
โอเค
ทักเสี่ยวอีกแล้ว
ไม่ทักแค่อ่านเทค
เนาะ
ค่านี้เท่าไหร่
ครั้งนี้15
อือฮึ
ใช่ใช่
มีฮิตเทค
ใช่ใช่
อืม
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ครับ
อะไรครับ
อะไร
อะไรครับ
อะไร
ดีเวศูนย์สี่
อ๋อดีเวส04
15ครับ
ที่จะมานะครับคือนุบาธามะและ
แองเฟ
แองเจิลเฟเธอร์
ฮิตเทค
ตรงข้ามไปเกียร์สามชิวบวก 5,000
แต่เมื่อเราขบวนหลุดนะหลุดขบวนนะส่วนสี่อันท้าย
โอเคหมื่นเนาะ 15 ครับ2 ได้
เข้าเลย
ซัดเลยปาเตียน
เกรด3
ขอตัดอีกแล้ว
นี่ไง
โอเคหนึ่งแดม
ทิ้ง
เขายังไม่ปล่อยดำเลย
ไม่มี
<laughs> ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ลุกมาบวกหมื่น
แตน
บอสจะ reverse ปะ
ใช่ใช่
แล้วก็บวกอีกหมื่น30 ครับ
ใช่
ตีบวกอีก5,000
รวมไปแล้วรวมไปแล้ว
ลงแล้วเหรอ
10
30
พยักหน้านี่คือ
เข้าเลย
นุบาเก่งมาก
หึ
เออไม่ใช่
ขี้พาแวน
เอ้ย
ไม่ตัวเทคแวนไงลุกมาบวก
พยักหน้านี่คือ
อ๋อ
10,000 นะครับอันแหละผ่านครบแล้วปล่อย
บอกพี่อุ้มเลย
รวมไปแล้ว
เอาออก
ผ่านครับ
อืม
นี่
เอาไปนู่น
จานลูกเต๋าอันนั้นจานลูกเต๋าคุณจะไปแย่งเขาได้ไงใช่ไหมจานลูกเต๋าใช่ไหม
โอเคครับ เราเป็นแค่คนโปรโมท
นะไม่ถึง
เนาะ
เนี่ย
ครับ
ไม่ช่วยวางก็อย่านะครับ
เอาอะไรมั่ง เอาอย่าง
แป๊บนึง ยัง
เจอจานลูกเต๋าเข้าไป <laughs> ยืนแล้ว
ขออะไรพี่ชาย
จานลูกเต๋า
ยืนแล้ว
ไม่กำลังนับอยู่
ลูกเต่ามือเก่าซะด้วย
ผ่านประสบการณ์มา
ขยิบ ตีมือ
โอ้ยยูโรซะด้วย
ยาวยาวยาว
สกิลมาลงถอดโซหนึ่งเอาท็อปเด็กเข้าคุก
ครับ
เข้าคุกเลย
โอเวอร์ อ๋อฮิว
โอ้ย
อุ้ยเขาตัดฮิวผม
ไปเลย
ครับ
2 3แวน
23
2ได้
33ครับ
3 3ได้เดียวเข้า
มาเยอะนะ
และ
ต่อ
โอ้เข้าแล้ว
แวะเลยแวะเลย
ให้แวนเลย
ไอแวน
ไม่มี
อุ้ยเห็นแล้ว
ผ่านเลย
โทษโทษโทษ
ดอก ไล
อือฮึ
พาม
หลังมาเป็นบาสติออนมา
มาแล้ว
มาซิออน
พลาม
พลาม
ยอดดาบที่ก้าวข้ามผ่านจุดสูงสุด
เอา บัตติออนพาม
ชื่ออะไร
อ๋อ อืม
มาซิออนไพลม
ไพลมไพลม
ไพลมอะไรอะ ไพลมไพลม
พาย 20ครับ
20นะ
ไม่
นี่
15ครับ
15
มันบอกเห็นเกรด3นี่เป็นเกรด4
นี่เป็นเกซีมันไม่นับ
อ๋อเออว่ะไม่ได้
นี่ไงคนนี่คือคนที่ทักเข้ามาในไลฟ์ประจำว่าไอ้พี่นะเดี๋ยวไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เท่าไหร่นะ
15ครับ
10
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวนะโทษนะ อ๋อเออเทคมันยังอยู่โอเค ไม่มีบวก2,000แล้วพี่
มันบวกแถวหน้า
พี่มีบวก2,000แล้ว
ยังไม่มา
ยังไม่ทันเลย
15ครับฮิตเทค
นี่
ส่
ชิวหมื่น
โอเค
งเข้าผลิตแล้วแต่ว่า
15ครับ3ได
บาสเตียนพามครับ
เราเตรียมพามาแล้ว
เนี่ยแค่ได้เกรดสี่ก่อนก็โคตรเก่งแล้วดูดิ
เออ
พี่จี
เก่งไหม
โอเค
เออ
อีกฝั่งยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ทริปเปิลได
เออ
เกรด3
ฮึบ
โอ้โห
คี
ไปไหนครับ
พลังข้างออกข้าง
ขอข้างครับ
อือฮึ
เกรด3
โอ้โห
ฮะ
ฮะ
นี่ขอโทษลืม
อ๋อ
ขอโทษ
อธิบายด้วยอธิบายด้วย
ไปเลยไปเลย
เลี้ยงลำดับผิด
อธิบายด้วยครับอธิบาย
ต้องจากอาจารย์คอสคือ
ถอด โซบาส
อ่ะ
บาติออนพามออกมาครับเอ้ยบาติออน
โอเค
การ์ดที่ชื่อบาติออนแล้วก็สแตนเรียการ์ดเกรด3ทั้งหมดครับ
โอ้ย
เก่งแล้วบวก 10,000ด้วย
ในมือ
โอ้โห
หรือโซก็ได้
โอ้
ใช่
ตัวลูกมาบวกหมื่น
วงมือด้วย
35ตีอีก5,000ถึง25,000ไหม
บวกห้าด้วยเหรอ
โอ้
เอ้ยไม่บวก20,000 35ครับ
ใบบวกครับเป็นเกียร์สี่
35 ข้างนู้นเท่าไหร่
ใช่
25
ข้างนี้ 25
ระวังกันด้วย
พี่จี
ครับ25ครับพีเทค
เข้าเลย เช็คขีพาวแวน
ว้ายได้ของเพิ่ม
โอ้โห
อะไรไหม
ผ่านครับ
โอเค stand draw
เอาละครับ
ride skill เมื่อลง counter blast หนึ่งถอด soul เซรับ
ขออะไรมั่ง
ขอมือ
rear guard สองใบ
ไม่ได้
มือสองใบ
อันนี้ไม่ไป
อันนี้ไม่ได้ไม่ไป
อ๋อใช่อ่ะให้
ฟอซัส
ไม่ไป
ใบนึง
ฟอซัสบอกว่า
ทำไมไม่ไปอ่ะไม่ถูกเรื่องความสามารถ
ตัวมันไม่โดนเลือก
มันเลือกเหรอ
unit นี้ไม่ถูกเลือกโดยความสามารถของการคู่แข่ง
เราเลือก เองนะอันนี้พี่
แป๊บ
อ๋อ
ไม่เก็ตนะ
ขออ่านหน่อยขออ่านหน่อย
อ้าวอันนี้ต้องเคลียร์
เลือกการ์ดจบมือเลยอ๋อ โอเคอันนี้บอกไม่ถูกเลือกจากความสามารถเขาแข่งไม่โดนครับ
รวมไหม
ใช่
โซสอง
แล้วก็ ขอโซ่สอง
โอ้ย
การระบุจำนวนจะถือเป็นการ
อ่ะ
อ่ะ
เลือก
ให้
แล้วก็มือสองใบ
มืออะไรดีนะ
มือสองใบ
ให้ให้ ให้
เป็นคนญี่ปุ่นเลยนะ
ให้
นะครับนะ1 2 3 4 5 6 6ใบ
มีหกใบ ข้อ
ห่อ
skill เมื่อลงสนาม ฝั่งตรงข้ามมีคุกสามใบหรือมากกว่า
ใช่ป่ะมุกห่อ
หาตัวเองจากในกอง
เอาอะไร
call ลงช่อง rear guard ได้
นี่
สูตรโหด
ตัวนี้เก่ง
จากกล่องอะไรอ่ะ
กองใหม่
จาก CP04 หรือ
มัน
วะ
BP04 ครับ
แล้วก็ van ติดชื่อเซราฟ
บวก
บวก5,000
ทำไมเก่งจังครับทำไมถึงไม่โดนแบนครับ
ไม่อันนี้มันบวกแถวหน้าไงนี่บวกแถวหน้า
สับให้หน่อย
มานี่
ทุกสองใบบวก5,000ไม่ทุกห้าใบ เอ้ยทุกสอง
ลูกสองใบ
ทุกสองใบ2 4 6
แต่หน้า ไป
15,000
ทุกใบเท่าไหร่
15,000ไป
15,000อ่ะ เอาไปเลย
อันนี้ 20,000ไปเลยก็ได้
มีแต่ลูกเต๋าสองฝั่งแล้วล่ะ
เอาไป20,000อ่ะไม่รู้
โอเค battle
โอ้แรงจริงๆ
อันนี้skill continue บอกว่าทุกๆการ์ดสองใบในคุกฝั่งตรงข้ามเราจะได้พลัง5,000 ตอนนี้มี6ใบ
เอา
6บวก 15,000
บวก 15,000
รวมแล้ว
ก็
รวมแล้วรวมแล้ว
battle เลยตี28,000
โอเค
3ได้
28,000
โคตรเก่ง ขั้นต่ำคือยังไงก็ได้15,000เลยเก่งมากเพราะว่ามัน2
P
2 2
G
โอเค
เริ่มมาก็ปล้นเลย
ที่เป็นได้เช็ค first
แรงจัง
no trigger second check draw trigger พลังให้ข้างขวา
เอาให้ข้างนี้
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
แรง จริงๆ
final check no trigger ข้างนี้ตีก่อน
เท่าไหร่ครับข้างนี้เท่าไหร่
28,000
28,000ข้างนี้
ข้างนี้38,000
28,000 33
เด็กคุกเบต้าคุกโหด
38,000
เข้าเลยครับ1คีย์ใช่ไหม
นี่คิด
ออเดน
ผ่านเลย
ดอ
มีคนคอมเมนต์มาครับคุก
ดูหน่อยนะ
เด็กคุกเบต้า แล้วก็คุกโหด คนเดียวกัน
ใช่ครับแต่ไม่เท่าสีเขียวนะ
ใช่ครับก็เขียวหลุดมาสนุก
สีเขียวแล้วใช้ต่อไป
จริงใครบ้านเขียวยกมือขึ้น
บ้านอะไรกิฟฟินเอ้ย
อะไรสักอย่าง
บ้านอะไรนะซิทิลิน
สลิลิน
บ้านเขียว
ไหนดูหน่อย
อ้าวไม่มีบ้านเทา
อืม
ถ้าทำไม่มี
อะไร
อันหนึ่งให้นะให้
เฮลิคอปเตอร์ไม่มี
บ้านชมพูก็ไม่มี
ชมพูก็ power puff
แป๊บนึงนะ
เกิร์ล
ใช่ไหม power puff อ่ะ
Powerpuff Girl
เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ
โอเค เคาน์เตอร์บันหนึ่ง
อืม
ขอคืนสอง
อือฮึ
ขอคืนนี่ กับนี่ ลงมาตัวนี้
อืม
โซบัสหนึ่ง
อือฮึ
เออ
บัตเตียนไปแล้ว
ลืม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 
คอไปนี้
อืม
จั่วสอง
นี่ตัวอะไร ไม่ยินไม่ยินไอ้คนนี้ไม่ยิน
ขอนี้
อืม
เฮ้ยหาย
ไม่หาย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จัดเช็ค skill
ก็เฉยก็เฉย
จะเช็ค skill ครับ
ไวมาก
อ่ะมีอะไรครับ
แบทเทิลครับ
โอเค
ผมเขียวมีคนเขียวมาหนึ่งคนละ
ขอหน่อย
เออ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 
ตี15แล้วก็บวก5,000เมื่อตีครับ
อ๋อเออสามศูนย์
ขออีก
ไปเอาไป
ตัวนี้บวกให้5,000
อื
เออ
ม
ใครให้ผู้เล่นจับลูกเต๋า
เออ ฉันยื่นให้
อ๋อโอเค
คุณอะไรเนี่ย
เท่าไหร่นะ
ฉันยื่นให้
ฮะตัวนี้20ครับ
20ชิวบวก5,000เป็นชิวหมื่น
เดี๋ยวอะไรไอ้รอบไปนึงขอแน่ใจ
ตัวอยู่คอลัมน์เดียวกับมัน
อ๋อเรียกการไปอื่นโอเค ไม่ให้แหวนได้น่าสนุกเลยเนี่ย
โหด
อะไร
20ครับ
20 23ให้28
15ครับ
เข้าเลย
โอ้ยเข้าเลยทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
เอาครับเอาครับ หนึ่งครับ
เกรด3
สองครับคี
โอ้โห
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
คีแวนพลังออเดน
อืม
พลังออเดนครับ
แล้วก็
นี่ไง
โอเคแล้วกูเลือก
สามครับ
สองแดม
โอ้ย
เอื้อ
แบะเรียบร้อย
ไม่มี
มาช้าดิโอ้ย
มีจริงไหม
จบเอ
เขาไปแล้ว
ไม่ไหวละจับไม่ไหวละ
เต็มเลยพี่
แล้วก็ทิ้งบัตเตียนมาลุก
อ้าวเดี๋ยว บัสตินบราม
จบแล้ว
จบแล้ ว
เกมการ์ดคนเริ่มก่อน
อ้าว
จริงจริง
ยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับ
สวัสดีครับ
ครั้งแรก ครั้งแรกไหม
ผมครับ
ครั้งแรกป่ะเนี่ย
อุ้ยครั้งแรก
อ้า
เพราะปกติอยู่ไม่ถึง
ว
คนเราต้องมีครั้งแรกอยู่แล้วครับ
จริงจริงจริง
นี่ first
คนเราต้องมี
ของดีเกรดสี่
เช่น
เขาเรียกว่า first
ครั้งแรกเช่น
เสียวเลย
หืม
อะไร
ฮะ
ฮะฮะ
ฮะ
เฮ้ย
เมื่อกี้ครั้งแรกเช่น
อะไรอ่ะ
อะไรเอ้ยเอ้ยอะไร
เดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งพูดเลยยังไม่ได้ไปคลิปเลยใจเย็น
อ๋อ หมายถึงจับ
จับ
ใบใช่ไหม
อ่
กัดจับ
จับใบอ่า
า
ยินดีแล้วนะครับ
คนเราอ่ะคนพูดไม่คิดคนคิดไม่พูดนะเนี่ย
รับ อืม
เมื่อกี้กำลังพูดจับครั้งแรกเช่นอยู่เลย
จริง
เอ้ยก็เสียวคืออะไรวะ
นี่ทำอะไรเนี่ย
ท้ายคลิปไอ้ก็จะมีคลิปแล้ว
สัญญาใครคิดว่าไง
ยับ
อ้าวครับใครที่
แต่ถูกใจไหมสีเหลืองเนี่ย
โอ้ยของดี
ไงเติมเกียร์สี่ได้นะติดเกียร์
สับเด็กเก่งมาก
แรงเลย
สี่ไหมพี่ไม่ได้ดู
เติมครับมี
แรงนะ
แรง
นี่
เฮ้ย
ตกลงนี่มันได้แชมป์เพราะการเพราะคนเล่น
ไม่รู้
เฮ้ย
เพราะคนครับ
เดี๋ยวตามสันดานแล้วทางร้านเราต้องบอกว่า
พูดแต่ คนครับ
เอ๊ะปากดี
เรากำลังจะปั้นเตคนต่อไปเลยนะ
นะ
เฮ้ยผม
เอากล้องตามพี่มา
ไม่เลี่ยมเหมือนเขานะ
เอ้ยทำไมถึงแพ้เพราะว่า
ครับ เขาเริ่มก่อนครับแล้วมือ
แค่นี้เองเหรอ
เกมการ์ดคนวัดดวงครับ
แตกครับใช่
แค่นี้เองนะ
ใช่ครับ เขาขึ้นสี่ก่อน
ไม่ พี่พงษ์ลองนึกภาพนะเริ่มก่อนแล้วไอ้นี่มันซัดมันขึ้นเกียร์สี่ก่อนแค่นั้นเลย
โอ้โห
ใช่
โอ้โหแค่นั้นเลย
ภาพไม่มีภาพอะไรเลย
เอ๊ะทำไมมันเหมือนจีกลับมายังไงก็ไม่รู้
<laughs>
เอาละไปเดี๋ยวเราก็ล่ำลากันด้วยแชมป์ดีกว่าปองไม่ได้แชมป์ตั้งแต่กูจำไม่ได้แล้วเนี่ยปกติชอบล็อกแรกล็อกแรกไหมอ่ะไอ้รอบแรกอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ปอ the first
นี่
เฮ้ยเปิดอะไร
รอบแรกไง the first เนี่ย เอาละบ๊ายบายต่อปอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ